พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับเกม Monopoly Go เกมเศรษฐีระดับตำนานนะครับ ตอนนี้เขาก็ได้ทำเกมเวอร์ชั่นใหม่ออกมาเรียบร้อยแล้ว และเล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมมากเลย มันง่ายไงเดี๋ยวไปดูกัน คือตราบใดที่เรามีพลังงานอยู่อะเราก็กด go ไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ เพื่อให้มันสุ่มเหตุการณ์ขึ้นมาว่าเราจะเจอกับอะไรนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่จะเจอคือได้เงินนะ เราจะได้เอาเงินเนี่ยไปซื้อของ อันนี้คือเป็นโล่นะครับ ใช้ในกรณีที่ถ้าเกิดมีแบบคนอื่นเนี่ยเขาจะมาทำลายบ้านของเรานะครับ ก็จะสามารถป้องกันได้นะครับ และโล่มันก็เต็มที่แค่3โล่เท่านั้นนะครับ มีเยอะก็ปลอดภัยครับผมท่านผู้ชมก็ทอยไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้แหละครับ จนกว่ามันเจอเหตุการณ์พิเศษขึ้นมา เดี๋ยวผมเจอเดี๋ยวจะเอาตัวอย่างให้ดูกันละกัน คราวนี้ผมเข้าไปตกช่องที่ขโมยของชาวบ้านเขาได้นะครับ ก็เขาจะมีให้เราเลือกนะฮะ เป็นแผ่นการ์ดแบบนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดโชคดีนะครับ เจออันนี้3อันนะครับ เราก็จะได้รับรางวัลที่สูงที่สุดนั่นเองครับ อันนี้ก็เปิดไปเรื่อยๆนะ โอเค ได้อันนี้นะครับ แล้วดูซิได้ตังค์เท่าไหร่ ขโมยมาได้ 1,800 เนาะ ถ้าเกิดว่าได้เป็นแหวนเพชร3อันเนี่ย ก็คือจะได้ 2,700 นะครับ ก็ปล้นเข้ามาได้แค่นี้ครับ และนี่อีกตัวอย่างหนึ่งครับ คือ shutdown นั่นเองครับ ก็คือไปทำลายสิ่งก่อสร้างของคู่ต่อสู้นะฮะ เป็นไง โหดร้ายไหม <laughs> ถ้าเกิดคู่ต่อสู้เขามีโล่มันก็จะป้องกันได้นั่นแหละ เหมือนที่เราเก็บโล่มา คราวนี้ดวงซวยครับ ลงมาเจอจับขังคุกซะอย่างนั้นนะฮะ ก็เราจะต้องทำการทอยเต่า3รอบนะครับ ให้มันได้คะแนนตามที่เขากำหนดอะเนาะ มันถึงจะออกมาจากคุกได้นะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็เสียตังค์นะครับ เสียตังค์ประกันตัวส่วนพลังงานด้านล่างที่ไว้ใช้ในการทอยเต่านะครับ มันจะขึ้น 1 ชั่วโมงต่อ 5 ครั้งเท่านั้นนะครับ ก็คือ 5 พลังงานนั่นแหละ ก็เรียกได้ว่าขึ้นค่อนข้างช้าเหมือนกันนะ อ้าว ผมลงมาช่องปล้นธนาคารอีกแล้ว จัดไป รอบนี้ขอแหวนเพชร โอ้โห ดูจากทรงแล้วไม่น่าได้ นั่นไง ได้เท่าเดิมอีกแล้ว <laughs> คราวนี้ผมมาตกช่อง Community Chest ครับ คือจะมีรางวัลแจ็คพอตให้ แต่เราต้องไป add เพื่อน 5 คนและการ add เพื่อนนี่คือต้อง add ตัวจริงนะ ท่านผู้ชมกด invite มันก็จะเด้งพวก social network ขึ้นมาให้เราเนี่ยแชร์แล้วก็ชวนเพื่อนกันมาเล่นจริงๆ แล้วมันก็ไม่ได้แค่รางวัลเงินเมื่อกี้นะครับ มันจะได้รับรางวัลเพิ่มเติมด้วยเนี่ย ก็คือสูงสุดลูกเต่า 120 แล้วก็ตังค์ 45,000 เลยนะครับ ถ้าเราชวนเพื่อนมาได้ครบ 10 คนนะ ทีนี้พลังงานหมดแล้วทำไงต่อดีใช่ไหมครับถ้าเกิดพลังงานหมดเนี่ยท่านผู้ชมไปทำการสร้างบ้านหรือว่าอัปเกรดบ้านของเราได้เลยนะครับ คือตัวเกมมีสอนอยู่แล้วช่วงแรกให้อัปเกรดเทพีเสรีภาพนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็อัปเกรดให้หมดเลยกันละกันครับ เมืองของเราจะได้ OR อลังการมากขึ้นนะครับ และเมื่อท่านผู้ชมอัปเกรดครบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการย้ายเมืองนั่นเองครับ เรียกได้ว่าเมื่อกี้นิวยอร์กใช่ไหมเรายึดได้เรียบร้อยแล้ว คราวนี้มายึดลอนดอนต่อ ก็เวลาที่เราทำกิจกรรมต่างๆ ภายในเกมเนี่ย มันจะเริ่มใช้เงินเยอะขึ้นแล้วนะปล้นชาวบ้านเขาได้เยอะขึ้นหรือว่าโดนปล้นเยอะขึ้นอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ และดูคราวนี้โอ้โหเป็นไง พลังงานเด้งกลับมา 70 นะครับ งั้นก็ทอยเต่ากันได้เลยรั รัวๆๆนะฮะจังหวะนี้ทีนี้พอท่านผู้ชมเล่นไปเรื่อยๆนะครับมันไม่ต้องมานั่งคอยคลิกในการทอยเต่าแล้วนะมีคำสั่ง auto นะก็แตะที่ไอ้ตัวเนี้ยค้างไว้มันก็จะทำการทอยเต่าไปจนกว่าพลังงานจะหมดแล้วมีการคูณ5ด้วยนะครับก็คือแทนที่เราจะต้องมานั่งแบบทอยทีละครั้งครั้งครั้งอะไรเงี้ยเราเอารางวัลแบบคูณ5ไปเลยให้มันกินไปเลยทีละ5พลังงานนะครับจะได้ทำให้เราเล่นเกมนี้ได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับแต่มันก็จะ work แค่ในกรณีที่เรามีลูกเต่าเยอะใช่ไหมล่ะส่วน option ของเกมนี้นะครับจะอยู่ด้านขวาบนนะครับที่เป็นขีด3ขีดนะครับแตะเข้าไปได้เลยนะครับก็จะเห็นว่ามีตัวละครของเราอยู่ด้านบนด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแก้ไขชื่อได้นะครับหรือจะ connect กับ Facebook ก็ได้จะได้รับตัวของลูกเต๋ามาอีก25อะไรอย่างนี้แล้วก็ด้านล่างสุดครับตรงนี้นะตรงนี้จะเป็นคำสั่ง setting นะครับก็จะมีเรื่องของการเปลี่ยนภาษาแต่ว่าปัจจุบันนี้ที่ผมรีวิวยังไม่มีภาษาไทยนะครับในอนาคตก็ไม่มั่นใจว่าจะมีหรือเปล่าเนาะส่วนกราฟิกอะไรไม่ได้มีการปรับเลยเพราะเกมไม่ได้ใช้กราฟิกอะไรสูงมากมายนักส่วนคนที่อยากเล่นใหม่ก็สามารถลบ ID ได้หรือถ้าเกิดว่าใครที่เล่นจริงจังหน่อยก็แนะนำว่าให้ทำการล็อกอินเอาไว้นะก็ล็อกอินกับ Facebook นั่นแหละครับได้ลูกเต๋าเพิ่มส่วนอันนี้ก็คือมันจะให้เราเนี่ยทำการยอมรับข้อตกลงเพื่อที่จะให้เกมมันเข้าไปดู contact หรือว่ารายชื่อผู้ติดต่อของเราในมือถือของเราอะนั่นแหละถ้าเกิดเรายอมรับเนี่ยจะได้ลูกเต๋าเพิ่ม30แต่นี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะว่าจะทำหรือเปล่า